ผมคุ้นๆเหมือนถ้าผ่านอันเนี้ยรอบแรกอะน่าจะได้ตัวเซตแสงจันทร์เลยปะถ้าเข้าใจไม่ผิดอะนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ไงเออให้เซตแสงจันทร์จริงด้วยทุกคนเคเลยเคเลยแสดงว่าเราผ่านรอบเดียวเราน่าจะได้เซตแสงจันทร์มาเลยนะครับผมเห็นมีคนเอาฮันซีไปผ่าน chapter สองด่านเจ็ดเข้ายึดอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเล่นเป็นฮันซีนะครับก็จะได้ชิวๆหน่อยละกันนะครับ ก็ฮันซีเป็นขวานของยักษ์แล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นเป็นเฉียบคมไปก่อนหรือเปล่า ที่ดูมามันมันดูง่ายมากๆเลยนะฮันซีผ่าน chapter สองด่านเจ็ดก็มีเครื่องประดับแต่ถ้าไม่มีเครื่องประดับผมไม่มั่นใจว่าเล่นไหวหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับสมบัติที่ใช้ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น scope หน้ากากภาพลวงตาอันนี้แล้วกันเนาะตราทหารนะครับแท่นบูชาเป็นช่างตีเหล็กสิบห้าแล้วก็เลือดสิบหรือเปล่าประมาณนี้เดี๋ยวลองไปเล่นดู คิดว่าวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเลยนะครับต้องเล่นความยากง่ายก่อนเนาะอืมต้องอย่างน้อยต้องผ่านความยากง่ายก่อนเพื่อไปเอาเครื่องประดับใช่ป่าวะใช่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 น่าน่าจะน่าจะถูกแล้วนะครับอย่างน้อยต้องผ่านความยากง่ายก่อน โอเคไปอุ้ยลืมดู quest เลยว่ามี quest อะไรบ้าง quest รอบที่ห้ากำจัดนักแปรธาตุผู้บ้าคลั่งด้วยฮีโร่ที่มีคำสาปอ่ะก็คือต้องติดคำสาปก่อนนะครับส่วนรอบที่สิบเนี่ยกำจัดนักล่าที่แปลงร่างเป็นสัตว์ป่าโดยไม่จัดวางฮีโร่เชื่อมต่อไม่วางลูเนียอะไรประมาณนี้ส่วนรอบที่สิบห้าเนี่ยก็คือกำจัดผู้ล่าเหยื่อแห่งกลางคืนด้วยฮีโร่รวดเร็วก็คือใช้ฮันซีเล่นได้เนาะหรือว่าจะเป็นวิกตอเรียก็ได้เหมือนกันนะผมว่าประมาณนี้นะครับ quest ที่ต้องทำ เดี๋ยวค่อยไปพูดอีกรอบนึงตอนในนี้ด้วยตอนความยากมากสุดนะครับ เอายากสุดเลย Legacy มโนเต็มน่าจะผ่านได้ง่ายๆ กลัวตายดิ แล้วก็ผม เออว่าผมเอาตัว sup มาปะเนี่ย ผมลืมเอาตัว sup มาหรือเปล่า <laughs> เออผมลืมเอาตัว sup มาหรือเปล่าครับทุกคน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือผมลืมเอามานะ ประเด็นประเด็นที่ผมยังไม่เล่นความยากยากสุดเลยเพราะว่าผมอยาก อยากเล่นเครื่องประดับใหม่นะครับ อืมเห็นมีคนเอาไปเล่นแล้วผ่าน โอ้ยจริงๆไม่น่าเอาคาถามาลืม อืม อ๋อ ผมรู้ปัญหาของการเล่นฮันซีตอนแรกไม่ได้แล้วทำไมถึงต้องมีเครื่องประดับเพราะว่าเครื่องประดับเซตใหม่เพิ่มระยะโจมตีบวกสองเนาะอืม ก็อันนี้เป็นปัญหามากๆอุ้ยเมื่อกี้ทำ quest เสร็จด้วยนะเนี่ยตอนแรกคิดว่าทำ quest ไม่เสร็จนะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกไป skin god เดี๋ยวรีวิววันเสาร์นะครับ วันนี้ขอ เล่นพวกด่านก่อนแล้วกัน หรือถ้า เวลาเหลือจริงๆก็อาจจะเล่นเลยเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ กลัวกลัวเวลาไม่พออ่ะเพราะว่า เดี๋ยวต้องมีรีวิวเครื่องประดับ skin เบลเดียอีกเออว่ะเบลลืมลืมซื้อเบลเดียเลยนะเนี่ยสมบัติหอกเพิ่มระยะเท่าไหร่แล้วนะ โอเค โอเคผมเอาฮีโร่เชื่อมต่อมาเป็นลูเนียเนาะลูเนียผมใส่เป็นโอเคได้อยู่ได้อยู่ถือว่าโอเคนะครับ อืม นี่ฮันซีแรงมาก แต่ประเด็นปัญหาเลยคือมันชอบยืนไม่ได้นะตอนแรกอะนอกจาก chapter สองด่านหกอะมันก็เล่นด่านไหนแทบไม่ได้เลยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมอนมันตีแรงแทบเหมือนกันหมดเลยเนาะ แบบเอ่ออย่าง chapter สองด่านสอง chapter สองด่านสาม chapter สองด่านสี่อะไรพวกเนี้ย monster ตีแรงมาก แล้วก็ส่วนใหญ่แก้ทางฮันซีได้หมดเลยมันเลยไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่รอบนี้ต้องฆ่าศัตรูโดยที่ไม่วางฮีโร่เชื่อมต่อก็โอเคครับเราไม่ได้วางอยู่แล้วนะตั้งแต่แรก ก็ไม่วางเหมือนเดิมแล้วกัน อืมเอาจริงๆปะฮันซีบวกกับเซตเฉียบคมอะเอาจริงๆ damage ก็แรงเวอร์แล้วนะแล้วมีเซตใหม่มาที่แบบเป็นเซตที่ดีมากๆสำหรับฮีโร่ระยะไกลอ่ะผมว่าดูดีสุดๆนะครับอาจจะเป็น meta ฮีโร่ระยะไกลกลับมาก็ได้นะมีเครื่องประดับใหม่มาเนี่ยเอ่อลูเนีย โอเคประมาณนี้ โห สามพันสามพันสาม โคตรแรงว่ะจากเก้าร้อยอ่ะกลายเป็น สามพันสามร้อย ลูเนียมันโคตรเวอร์อ่ะจริงปะ sup เชื่อมต่อแม่งโกงไปว่ะและฮันซีเป็นตัวที่ตีเร็วมากๆด้วยนะพอมี sup อย่างลูเนียหรือว่ามโนมานี่คือค่อนข้างจะ over มากๆ damage เนี่ยจาก ห้าพัน กลายเป็นหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยหมื่นสามและยิงรัวจัดเออแต่ว่าถ้าอย่างนั้นรอบนี้แสดงว่าเราไม่ต้องใส่พวกเนอัดไม่ต้องใส่เอ่ออาชาร์กมาแล้วเนาะเหมือนกับ chapter สองด่านเจ็ดด่านปกตินะครับ อืม แรงเวอร์เอาจริงๆถ้ามันผ่าน chapter สองด่านเจ็ดเข้ายึดได้อะ ผมว่า tier late game ก็อาจจะขึ้นมา A ได้ปะเพราะจริงๆก็เล่น arena ถือว่าโอเคไม่ได้แย่เล่นบอส clan ก็พอได้แบบไม่ไม่ได้เก่งมากแต่ก็ถือว่าไม่แย่ โอ้โหของน้อยจังว่ารอบนี้ธนูใส่ดีป่าวะอ่าใส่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  ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆวางฮันวางฮันซีตัวเดียวอาจจะเก่งกว่าหรือเปล่าตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง ผ่านไปได้ผ่านแหละ ผ่านเลยเนาะทุกคนเฮ้ยนี่เราทำ quest เสร็จทุกอันเลยนะถ้าเราเล่นฮันซีถือว่าทำ quest ง่ายมากๆง่ายแบบง่ายสุดๆอะเออผมว่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีให้เป็นกล่องสมบัติเซตใหม่มารางวัลโจมตีนี่นี่ผ่านรอบแรกนะครับก็ได้เป็นตัวเครื่องประดับเซตใหม่ ที่อัพเลเวลยี่สิบมาพร้อมให้เลยไอ้ใช่คือเกมตอนนี้มันไอ้ใช่มัน broken ไปแล้วอะผมว่ามันง่ายจนแบบไม่มีความพยายามต้องหาเครื่องประดับเลยนะก็โอเคครับเดี๋ยวผมถอดตัวเซตเฉียบคมทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวใส่เป็นเซตใหม่แทนเซตแสงจันทร์เดี๋ยวผมพูดความสามารถของเซตแสงจันทร์อีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับว่าเซตแสงจันทร์สามารถทำอะไรได้ก็โดยตัวของเซตแสงจันทร์เนี่ยความสามารถตอนใส่สองชิ้นนะครับจะลดพลังเวทสุดท้ายนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะคุ้มมากๆถ้าเกิดว่าใส่กับตัวที่เน้น damage กายภาพเป็นหลักนอกจากนั้นเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีสุดท้ายได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่สามชิ้นเนี่ยจะบวกระยะโจมตีบวกสองเพราะฉะนั้นจะเล่นได้แทบจะทุกตัวที่เป็นสายกายภาพเลยครับเพราะว่าเพิ่มระยะโจมตีบวกสองค่อนข้างจะเก่งมากๆเล่นกับตัวตีใกล้ก็ได้เล่นกับตัวตีไกลก็ได้ก็ถือว่าดูดีมากๆแต่ว่าถ้าเล่นกับตัวตีใกล้เนี่ยจะไม่ได้ความสามารถที่สองนะครับความสามารถที่สองคือ damage critical กายภาพบวก แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกระยะโจมตีหนึ่งที่มีสามารถเก็บได้สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราอยู่ห่างจากศัตรูสิบช่องสามารถเพิ่ม damage critical ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับถ้าใส่ห้าชิ้นเนี่ยเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะครับจะสามารถหลบซ่อนได้สามวิหรือว่าล่องหนไม่โดนล็อกเป้านะครับแล้วก็จะมีอัตรา critical กายภาพบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากสามวินาทีด้วยครับก็คือหลังจากล่องหนน่ะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นด้วยประมาณนี้เซตนี้ถือว่าโหดมากๆเล่นกับฮันซีโคตรเก่งครับตัว Legacy ต้องเป็นตัวดาบใหญ่ภาคกลางเนาะเอาไปเปิดเผยจุดอ่อนศัตรูนะครับเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับของศัตรูเนาะก็ถือว่าช่วยเพิ่ม damage เยอะมากๆก็สมบัติที่ใช้จะเป็นตัว scope นักล่าความกลัวแล้วก็หน้ากากภาพลวงตานะครับชื่อพูดใหม่กี่รอบแล้วเนี่ยรอบที่สองใช่ไหมอันนี้รอบที่สามแล้วไป ก็โอเคไป รอบที่สาม again and again เบพี่เผาเนื้อได้กี่โลแล้วครับไม่ได้เผาเนื้อเลยพี่เราเขามายังรอไม่ครบอีกลืม ก็โอเคเดี๋ยวอันนี้เอาเป็นเงินเนาะ อันนี้ก็พูดซ้ำรอบที่สามหวังว่ารอบนี้จะผ่านนะครับ โอเคก็เดี๋ยวดูตัว quest นิดนึงก่อนละกันนะครับ quest รอบที่ห้าเนี่ยจะต้องฆ่าศัตรูโดยที่มีคำสาปอยู่รอบที่สิบเนี่ยจะต้องฆ่าศัตรูโดยที่ไม่มีฮีโร่เชื่อมต่อวางอยู่บนสนามรอบที่สิบห้านะครับจะต้องฆ่าศัตรูโดยที่เป็นฮีโร่คลาสว่องไวก็ฮันซีเป็นคลาสว่องไวอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้ แล้วก็เซตนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนึงด้วยนะว่าเซตนี้สำคัญยังไงนะครับทำไมฮันซีใส่เซตนี้แล้วถึงเก่งมากๆในการเคลียร์ chapter สองด่านเจ็ดเข้ายึด ก็เดี๋ยวรอ monster ตัวนั้นก่อนแล้วกันนะครับ อ่าพูดไปก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าความสามารถที่เราต้องการดีมากๆเลยคือเซตสามครับเพิ่มระยะโจมตีบวกสองมันจะมี monster ตัวหนึ่งที่มันยืนสุด map เนาะแล้วฮันซีเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใส่เครื่องประดับเซตใหม่มันจะโจมตีไม่ถึงก็สำคัญมากๆเดี๋ยวน่าจะเจอแล้วว่าอ่าตัวนี้ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยรอบนี้มันยืนด้านหน้านะครับถ้ามันยืนแถวหลังตัวเนี้ยเราจะตีไม่ถึงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องประดับเซตใหม่ เออเอาจริงๆผมคิดว่าผมน่าจะพูดไปแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัดอันที่ผมเคลียร์ความยากง่ายสุดลงไปด้วยหรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะไม่นะครับคลิปมันจะได้ไม่ยาวมากเกินไปอุ้ยคิดเข้ากายภาพอันนี้ดีมากๆนะแบบดูดีมากๆดูดีมากๆก็ โอเค ความแรง critical ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะดูอัตราคีด้วยความแรง critical หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมันมีมาจากสมบัติด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยค่อนข้างจะเยอะมากๆคือต่อให้ไม่มีก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าเยอะนะผมว่า โอ้ค่อนข้างเวอร์นะเอาจริงแล้วนี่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 จะสังเกตว่ามันยืนสุด map เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่เครื่องประดับเซตใหม่มามันจะโจมตีไม่ถึง อืมก็โอเค อืมอันนี้แนะนำว่าขุมทรัพย์อันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเปิดเผยจุดอ่อนศัตรูเนี่ยทำให้ศัตรูโดน damage เยอะขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันทำให้ damage ที่ทำได้แบบเยอะขึ้นค่อนข้างจะเยอะมากๆอ่ะเออ ก็สำคัญนะครับสำคัญส่วนนี้ โห เกือบสิ้นอยู่เหมือนกันใกล้จะแปลงร่างกันเป็นหมาแล้วนะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะขอขอเพิ่มดาวหน่อยเออขอบคุณครับควรจะเป็นดาวตันให้ได้แล้วอะ เนี่ยเคลียร์ monster เร็วมากก่อนจะถึงตัวก็ตายกันแทบหมดแล้วนะครับ อืม แล้วก็สมัยนี้เครื่องประดับมันหาค่อนข้างง่ายด้วยนะขอแค่ผ่านเข้ายึดความยากง่ายสุดเนี่ยเขาแจกเครื่องประดับเร็วยี่สิบตันอ่ะ ก็ด่านนี้มันเลยค่อนข้างจะ easy มากๆนะครับสำหรับคนที่ เล่นมานานแล้ว แบบโห แทบไม่ต้องฟาร์มเลยอ่ะเออตอนนี้คือเล่นชิวๆได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวใส่ฮันซี อันนี้ฮันซีเพิ่มดาวปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วเดี๋ยวผมขาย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  วันนี้ damage แรงมากสามหมื่นอ่ะสามหมื่นสี่หมื่นนะครับแล้วคิดดูว่าฮันซียิงรัวจัดๆอ่ะฮันซียิงเท่าไหร่อ่ะ แปดจุดสอง นัดต่อวิปะแล้วก็มีโจมตีเพิ่มขึ้นโจมตีเพิ่มขึ้นห้าครั้งด้วย โอ้คือ damage มันค่อนข้างจะเวอร์มากๆแล้วดูความเร็วมันดิ แบบยิงรัวจัดยิงสี่หมื่นแบบรัวๆขอดูเลือด monster หน่อยดิว่าเลือด monster ประมาณเท่าไหร่นะครับล้านหนึ่งถึงไปเนี่ยล้านหกแสนแต่ดูฮันซียิงดิ ฮันซียิงกระจายหมดอะแบบดูโอ้โห ล้านหกแสนฮันซียิงหายหมดอะทุกคน นี่คือความเวอร์นะ เวอร์แบบเวอร์จัดๆอะ เชื่อ เซตเซตเซตใหม่โหดมากครับเซตใหม่โหดมากแล้วก็คิดว่าผมน่าอาจจะต้องเลื่อนฮันซีเลื่อน tier มันขึ้นไป tier อย่างน้อยก็ tier A ผมว่าตอนนี้เล่นใน arena ก็น่าจะดูดีขึ้นเล่นในบอส clan ก็อาจจะเก่งขึ้นด้วยซ้ำไปอันนี้ทำดาวตันได้เลยไหมอยากอยากทำดาวตันแล้วอะขอทำดาวตันเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วก็เทคนิครีตัวละครรีหาตัวละครเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีฮีโร่สิบห้าเผื่อใครที่ ดูคลิปเล่นบอส clan มาแล้วสงสัยนะครับว่าทำไมผมขายตัวละครแบบมั่วซั่วจังไม่ทำไม่รีหาแบบว่าขายซื้อขายซื้อหรอไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาแท่นบูชาฮีโร่มาสิบห้าก็โอเคอันนี้ quest เราเสร็จไปสองนะครับ quest อันนี้ทำง่ายมากเทียบกับ chapter สองด่านเจ็ดปกติถือว่าง่ายกว่ากันเยอะนะครับและดู damage ดิ แปดหมื่นเก้าพัน ทุกคน damage แปดหมื่นเก้าพัน อุ้ยมีอัตรา critical เพิ่มด้วยนะเนี่ยโอ้โหเอาละกันอย่างน้อยอัตรา critical กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเราติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวอร์จัดๆอ่ะเอาจริงปะ นี่ critical เอ้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ร้อยหรอ อันนี้ผมไม่เคยทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะเลยไม่รู้ผมเดาว่าเขาน่าจะล็อกไว้ที่อ๋อไม่โอเคเกินได้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื่อเวอร์จัดอะเอาจริงปะ คือคือฮันซีมันเวอร์มากเว้ยจริงๆด่านนี้ เคลียร์ง่ายมากๆ damage มันทุเรศเกินอะ อ่าไปผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง น่าจะผ่านชิวๆนะครับ เนี่ยยิงยิง เก้าหมื่นสี่พัน และยิงแบบเป็นสิบสิบนัดภายในหนึ่งวิอะ ปั๊บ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  อืมเอาจริงแต่ว่าจริงๆฝนธนู skill awake ด้านซ้ายของฮันซีก็ ก็ไม่ได้ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้นนะแต่ก็ยังดีแหละเพิ่ม damage มาได้นิดนึง ชื่อฮันซีโหดมาก และ ที อาร์ ลองคิดภาพ ที อาร์ ใส่อ่ะผมว่า ที อาร์ ใส่ก็โหดเหมือนกันนะ ใน arena ก็น่าจะโหดเหมือนกันนะครับแต่แค่มันอาจจะแบบ มันอาจจะแพ้ทางพวกตัวสายล้วงเร็วๆหรือว่า เอ่อตัวที่ burst เร็วๆเนาะเพราะว่าฮันซีต้องการเวลาพอสมควรนะครับฮันซีเป็นตัวที่ตีเดี่ยวมากกว่า และยิ่งใช้เป็นเครื่องประดับเซตนี้ไม่ได้ใช้เซตลมเนี่ย damage ก็จะยิ่งฆ่าศัตรูแบบหมู่ช้าด้วยขอเอาดาบมาแล้วกันนะเผื่อว่าเราสู้ไม่ไหวจริงๆเราต้องวางลูเนีย แต่ว่าไม่น่าจะจำเป็นไม่ได้ดู damage ดิ ใช่ damage คือแบบบอสเลือดเท่าไหร่อ่ะผมลืมดูเลือดบอส น่าจะยี่สิบล้านถึงปะผมดูไม่ทันอ่ะไอ้ใช่แต่ อ่าดูดู damage หน่อยดิร้อยล้านถึงไหมไม่น่าถึงนะคิดว่าไม่น่าถึง ใช่แต่ damage เวอร์มากเลยเว้ยทุกคน ยิงนัดละแสนอะ อ่ะเก้าเก้าหมื่นห้าเก้าหมื่นห้าก็ก็แสนหนึ่งแล้วมั้ง ไม่ใช่ดู damage ดิ สี่สิบเก้าล้านภายในยี่สิบวิ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ chapter สองด่านเจ็ดพร้อมกับฮันซีเครื่องประดับเซตใหม่นะครับโคตรโกงผมบอกเลยโคตรโกงเซตนี้แต่ว่าใน arena ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงเนาะว่ามันจะตายก่อนได้ยิงหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละก็โอเคคิดว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับด่านใหม่แล้วก็เครื่องประดับเซตใหม่เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ